ชมพู่ ตอบชัดเงินจากไหนหลังถูกว่ามีบ้านหรูถ้าดังอย่างแจ๊สก็ไม่แปลก เศร้าหนักเจอคนคิดแบบนี้ชมพู่ตอบชัดเอาเงินมาจากไหนหลังเจอคนว่ามีบ้านหรูเทียบบูมอย่างแจ๊สมีไม่แปลกลั่นทำงานตั้งแต่อายุสิบเก้าไม่เลือกงานไม่หมิ่นเงินน้อยไม่ติดแบรนด์ชมพู่ ก่อนบ่ายแคปคอมเมนต์ชาวเน็ตหลังดูรายการตีท้ายครัวคอมเมนต์สงสัยเจ้าตัวเอาเงินจากไหนแถมข้อความไม่น่ารักว่าอยากรู้จริงๆชมพู่เอาเงินมาจากไหนครับรายการก็ไม่ค่อยได้ออกหายจากสื่อไปนานอยู่ไม่ค่อยได้เห็นไม่มีอะไรที่บูมพุแตกอย่างแจ๊ดก็พอว่าบูมงั้นมีบ้านหรูๆไม่แปลกแต่ชมพู่นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่พอๆกับแจ๊ดเลยหรือว่าผัวรวยหรือยังไงอยากรู้จริงๆชีวิตจะดีแค่ไหนมีเงินแค่ไหนก็อย่าลืมดินที่เคยเดินอย่าลืมว่ามาจากจุดไหนติดแบรนด์ติดหรูตอนไม่มีเงินกินอะไรก็ได้ง่ายๆพอมีเงินเมื่อก่อนเคยกินได้แต่มีเงินนั้นก็ไม่ได้อย่างนี้ไม่เอานะหลายคนดาราเนี่ยกระแดะก่อนเป็นดารามาก็เป็นคนธรรมดาทำเอาสาวชมพู่เสียความรู้สึกพร้อมโพสต์ระบายความรู้สึกของคนทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยสร้างตัวมาแต่เจอความคิดของคนมาบั่นทอนแบบนี้ว่าไปย้อนดูรายการตีท้ายครัวแล้วเห็นคอมเมนต์นี้แล้วรู้สึกเฮ้ยอะไรกับความคิดเนี่ยที่มีทุกวันนี้ได้เพราะไม่มีเวลามาคิดลบหรือมานั่งดูถูกใครค่ะชมพู่เริ่มทำงานตั้งแต่อายุสิบเก้าจนตอนนี้จะสี่สิบแล้วจ้าไม่เคยปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไร้ค่าไม่เลือกงานไม่หมิ่นเงินน้อยไม่ติดแบรนด์ยอมรับค่ะชีวิตเคยผิดพลาดแต่กลับมาแก้ไขรู้จักการวางแผนการเงินแบ่งเก็บแบ่งลงทุนให้เงินมันงอกเงยและนอกจากงานในวงการที่ต้องตื่นตีห้าเกือบทุกวันวิ่งรายการทั้งวันและมีพรีเซนเตอร์ที่ลูกค้าไว้ใจขอบคุณมากค่ะทุกวันนี้ก็ยังทำธุรกิจมากมายกับสามีแต่คนมักมองความสำเร็จแต่ไม่เคยเห็นเบื้องหลังความพยายามความอดทนและลำบากพูดแล้วก็เหนื่อยใจงานพวกเรามันเหนื่อยมากนะคะทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด